ข่าวใหญ่ในวันลอยกระทงครับโอเล่ กุนนาร์ โซลชาเรียกประชุม หก นักเตะซีเนียร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อปรับความเข้าใจปรับแท็กติกก่อนเจอวัตฟอร์ดในวันพรุ่งนี้ ในขณะที่แบรนแดน โรเจอร์สออกมาพูดอะไรบางอย่างหลังข่าวลือถูกโยงกับปีศาจแดง ในขณะที่เจสซี่ลินการ์ดครับเรียกร้องขอย้ายทีมมกราคมนี้เลยแต่ว่าจะไปอยู่ทีมอะไรติดตามได้ทั้งหมดใน YouTube วันนี้ครับสนับสนุนคลิป Exclusive โดยคอลลาจิคอลลาเจนจากอามาโด โรงเรียนไบลิงกัวหลักสูตร International ที่ดีที่สุดในประเทศไทยสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต เอส บี เอส สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในวันลอยกระทงนะฮะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่ง นะครับไปลอยกระทงกันที่ไหนผมอยากทราบว่าต่างจังหวัดเนี่ย จัดงานกันหรือเปล่านะครับใครที่รับชมอยู่ที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับ อยู่จังหวัดอะไรจัดงานกัน ที่ไหนกี่คนนะครับส่งเข้ามาคุยกันหน่อยเพราะว่ากทมเนี่ย ผมว่าจัดมีหลักๆจริงๆดูดูเหมือนจะจัดแบบเป็นทางการแค่สองที่ก็คือสะพานพระรามแปดกับ คลองโอ่งอ่างใช่ไหมแถวสะพานเหล็กแต่จริงๆแล้วแอบไปดูมาท่ามหาราชท่าช้าง วังหลังอะไรก็จัดกันนะฮะใครไปเที่ยวไหนก็ใส่หน้ากากไปแล้วกันนะพาเด็กๆไปเที่ยววันลอยกระทงนะครับ บอกสถานที่กันมาหน่อยฮะอยู่จังหวัดอะไรที่ดูอยู่แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนนะครับพูดคุยกันตามภาษาคนรักฟุตบอลนะฮะอ่ะเรากลับมาที่วงการของเราครับพรุ่งนี้แมนยูเตะสี่ทุ่มเจอกับวัตฟอร์ดนะครับวัน matchday แล้วโอเล่ กุนนาร์ โซลชาครับข่าวใหญ่เลยก็คือเขาเรียกประชุมหกนักเตะซีเนียร์ ในช่วง สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้นะครับก็เพื่อปรับความเข้าใจปรับแท็กติกแล้วก็สอบถามกันว่าเอายังไงในเมื่อยังคงอยู่ตรงนี้ต่อพักไปสองสัปดาห์พักใจไปแล้วแพ้ลิเวอร์พูลห้าลูกแพ้แมนซิตี้สองลูกในบ้านของตัวเองวันนี้ต้องไปเยือนลอนดอนที่วิคเลจโรดกับวัตฟอร์ดเนี่ยเราจะทำกันยังไงดีหกนักเตะคนนั้นเนี่ยมีอ่าแน่นอนเดาไม่ยากโรนัลโด กัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับบรูโน่เฟรนเดส เนมายามาติช วิกตอร์ลินเดเลฟ แล้วก็ลุคชอนะครับหกนักเตะซีเนียร์ของปีศาจแดง นะฮะนี่คือการประชุมก่อนที่จะมาเจอกับวัตฟอร์ดในวันพรุ่งนี้ก็เรียกว่าสายรายงานว่าประชุมกันเครียดเลยนะครับในเมื่อยังคงอยู่ตรงนี้ต่อจะทำยังไงความรู้สึกของผมคือน่าจะเป็นในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเมื่อบอร์ดบริหารยัง back up แบบนี้อยู่และก็ล่าสุดครับเบรนแดน โรเจอร์สเองก็ออกมาพูดนะครับพรุ่งนี้ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดเชลซีเจอเลสเตอร์ผมบรรยายทุ่มครึ่ง ทางช่องสามสิบหก โรเจอร์ก็พูดเลยครับค่อนข้างแมนทีเดียวนะครับแกก็ออกมาเคลียร์ว่า ข่าวลือกับแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ย ไม่ได้กระทบอะไรกับเขาแต่กระทบกับแฟนบอล แล้วก็ตัวของนักเตะมากๆนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าจริงๆโรเจอร์มีข่าวกับแมนซิตี้ก่อนต่อจากเป๊ปใช่ไหมครับ เอ่อนักเตะของเลสเตอร์นี่ก็รวนเหมือนกันนะครับตอนนี้คือหนักมากเรื่องแมนยูไนเต็ดถ้าเขาไม่พูดอะไรผมว่าผลงานเลสเตอร์ก็น่าจะรูดเพราะฉะนั้นโรเจอร์ปฏิเสธบอกว่าข่าวลือเนี่ยมันคือ noise เลยนะคือแบบเสียงเล่าอ้างเลยเพราะฉะนั้นตัด ได้เลยนะครับส่วน TikTok คุณผู้ชมลองไปดูได้นะครับซินดินซีดานเรียนภาษาอังกฤษจริงหรือเปล่านะฮะในขณะที่เจสซี่ลินการ์ดครับ ว่ากันว่าณตอนนี้เนี่ยแกขอออกจากทีมเนี่ยมกราคมนี้เลยนะครับแต่จะเป็นสัญญายืมตัวกันครับซึ่งเวสต์แฮมก็รอต่อคิวอยู่แล้วนะฮะยืมตัวมันจ่ายแค่ค่าเหนื่อยนะครับก็เลยจะไปมกราคมนี้เลยในฐานะการยืมตัวแล้วก็มิถุนายนมิถุนายนย้ายครับซึ่งมี บาร์เซโลนาอยู่ใน list นะครับที่อยากได้ลินการ์ดตอนนี้บาร์ซ่าคือลงมาหานักเตะระดับ B บวก A ลบแล้วครับเพราะว่าเขาไม่มีเงิน จริงๆผมเชียร์ลินการ์ดให้ไปบาร์ซ่านะไปสร้างชื่อเถอะครับณตอนนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกกับผมสงสารเขานะ ถ้าใครสงสารฟานเดอร์เบกผมสงสารลินการ์ดเหมือนกันนะครับเห็นผมเพราะว่าเขาเขาทำได้ดีมากกับเวสต์แฮมแล้วก็ผมยังจำลูกยิงเวสต์แฮมลูกนั้นได้ที่เขากลับมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดแล้ว เหมือนโอเล่ก็รับปากเขาไว้อะว่าจะให้โอกาสมากขึ้นแต่พอการมาโรนัลโดเราเข้าใจว่า เขานี่ยังเป็นสำรองเลยเพราะฉะนั้นคุณปล่อยลินการ์ดเถอะให้เขาไปโลดแล่นกับ ที่อื่นนะครับเพราะว่าเขาก็โชว์ฟอร์มได้แบบนั้นตอนแรกเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะจะออกจากอังกฤษอยู่แล้วเพราะโดนบูลลี่หนักมากนะครับเพราะฉะนั้นสามเรื่องใหญ่ๆวันนี้เลยนะครับก็คือโอเล่เรียกประชุมหกนักเตะซีเนียร์เพื่อ รวมทีมรวมใจกันด่วนก่อนที่จะเจอวัตฟอร์ดไม่งั้นเดี๋ยวเละกว่านี้นะครับเพราะว่าเดือนหน้านี่มีเจอทั้งอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีด้วยในเมื่อยังอยู่ในตำแหน่งก็ต้องเรียกศรัทธาคืนมานะครับแล้วก็โรเจอร์ปฏิเสธว่าข่าวลือกับแมนยูนี่เป็นแค่ noise เป็นแค่เสียงเล่าอ้าง แล้วก็ลินการ์ด อยากย้ายทีมมกราคมนี้เลยในฐานะยืมตัวแล้วก็ไป บาร์ซ่าในมิถุนายนปีหน้าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะฮะเอ่อแล้วก็ฝากเอาไว้ครับใครอยากดู classic match นะครับจำมาได้หรือเปล่าใครทันยุคคันโตน่าบ้างครับ เอริกคันโตน่าเคยเจอกับรุดกุลิต รอบรองชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไปดูได้ใน ช่อง เอ็ม ยู ที วี ไทยทาง TikTok นะครับส่วนประเด็นของ เอ่อช่องของผมป๊อปวีระพลวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ ทางฝั่ง แฮร์รี่แม็กไกวร์มีคนออกมาปกป้องกลางปีกบอกแม็กไกวร์เป็นกองหลังที่เก่งมากแล้วจะเป็นใครไปดูได้ใน TikTok ครับ